ที่ นั่งด้านหลังนะคะ รบกวน
วันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 นายประพันธ์ลีปยคุณ
ท่านประพันธ์ลีปายกุลนะครับท่านรองอธิบดีกรมประมงนะครับได้ให้เกียรติกับพวกเรานะครับ
รองอธิบดีกรมประมง เป็นประธานเปิดการสัมมนาประจำปีพุทธศักราช 2565 คณะกรรมการธนาคารผลผลิตสัตว์น้ำแบบมีส่วนร่วม
มาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาครับ
และเจ้าหน้าที่โครงการ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ บทเรียน และประสบการณ์ที่ได้จากการดำเนินโครงการ พร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการโครงการธนาคารสินค้าเกษตร ณ โรงแรมเวียงละคอจังหวัดลำปาง โดยผู้เข้าร่วมการสัมมนาจะได้รับความรู้ ความเข้าใจ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้บทเรียนจากการดำเนินโครงการ เช่น แนวทางการบริหารจัดการแหล่งน้ำชุมชนให้เป็นธนาคารผลผลิตสัตว์น้ำเพื่อความมั่นคงด้านอาหาร และสร้างรายได้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืน การบริหารจัดการแหล่งน้ำชุมชนแบบมีส่วนร่วมภายใต้โครงการ และการจัดทำแผนชุมชนด้านการบริหารจัดการแหล่งน้ำแบบมีส่วนร่วมภายใต้โครงการ ส่งผลให้การดำเนินโครงการธนาคารเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนมีความเข้มแข็งสามารถบริหารจัดการแหล่งน้ำชุมชนให้เป็นแหล่งผลิตสัตว์น้ำเป็นธนาคารสัตว์น้ำของชุมชน โดย ใช้แหล่งน้ำปิดขนาดพื้นที่ 25-60 ไร่เป็นศูนย์กลางของการบริหารจัดการภายใต้การมีส่วนร่วมของชุมชน ขอเรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมประมง ได้กล่าวเปิดการประชุมสัมมนาคณะกรรมการธนาคารผลผลิตสัตว์น้ำแบบมีส่วนร่วมและเจ้าหน้าที่กรมประมงประจำปี 2565
ประมงจังหวัดอุดรธานี ประมงจังหวัดพิจิตร ประมงจังหวัดแพร่ ท่านประมงจังหวัดน่านประมงจังหวัดลำพูน เช่นกันไม่ว่าจะจากชลบุรีอุดร เชียงราย สุพรรณ ในห่วงเริ่มต้นชีวิตราชการผมใหม่ๆ เคยได้ร่วม มาดำเนินโครงการประมงหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นทำนบปลา แหล่งน้ำเพิ่มผลผลิต ที่ในฐานะนักวิชาการประมงลูกจ้างชั่วคราว ได้มา ชี้แนะ มารวมกลุ่มมา พบพ่อหลวง พ่อกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในการเรียนกินข้าวด้วยกันนะครับ คุยหารือในเรื่องของการที่จะ ทำอย่างไรให้ อาหารที่เป็นปลานะครับในแหล่งน้ำมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นนะครับราชการ ในครั้งก่อนไปรู้ก็ ยังไม่ค่อยสนใจ การมีส่วนร่วมสักเท่าไหร่ อาจจะเกิดปัญหาได้ เพราะทุกคนมีกล้องถ่ายรูปหมด ไม่ว่าจะเขื่อนปากมูล ไม่ว่าจะ เขื่อนลำห้วย ซึ่งโครงการนี้นอกเหนือจากที่ทำร่วมกับพี่น้องเกษตรกรมีการจัดตั้ง คุณภาพ ความแข็งแรง
นี้นะครับ
ค่ะสำหรับ เบรกนะคะ ขออนุญาตนะคะแหล่งน้ำปี65นะคะ
ไปทำธุระส่วนตัวกันก่อนนะครับ หรือว่า ท่านใดที่ไม่ได้ไปไหน
ให้กับชาวบ้าน
นะครับ
เพื่อให้ชาวบ้านมีความรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้า
เค ยเจอแต่ที่ศรีสะเกษ
อะไร เราก็ได้รับการสนับสนุนจากกรมประมง แล้วก็ประมงจังหวัดที่ สนับสนุนแล้วก็ให้เราได้ไปปล่อย
ตัวใหญ่ตอนไปปล่อย
กรรมการ ฝ่าย
จุดเด่นของ แหล่งน้ำหมู่บ้านน้องต่ายอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีพื้นที่นะครับมีเนื้อที่ประมาณ 25 ไร่นะครับ 25 ไร่ การจัดฟิชชิ่งตกปลาก็ถือว่าเป็นอีก กิจกรรมที่โดดเด่นดีเด่นที่อยู่ในหมู่บ้านหมู่8นะครับ
รอบที่3ครับ มันมีการระดมหุ้นครับหุ้นละ100 บาทครับ หุ้นละ100 บาทได้381หุ้นครับมีเงิน 38,100 บาทครับที่ไว้บริหารจัดการหนองน้ำครับ
ธรรมชาติ มากก็จะได้ผลผลิตมากด้วยครับผม
ที่นี่เป็นจุดเด่นอะไร
ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
ครับก็มีพื้นที่อยู่ประมาณ30 ไร่ กิจกรรมใช้จ่ายเงินเหล่านี้ครับก็จัดทำแผนการใช้จ่ายเงิน ปรับปรุง
นะครับมีคณะกรรมการทั้งหมด22ครับสมาชิกทั้งหมด47 รายแล้วก็มีเงินระดมหุ้นทั้งหมด
ของเราอยู่ในเขตเทศบาลเมือง นะครับและก็เคยเป็นรอบหนองของเราจะเป็นสถานที่ออกกำลังกายของชาวบ้านครับ มีถนนที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาทำเป็นถนนปูนและระยะทางประมาณกิโลกว่าเพราะฉะนั้น
มีรายได้ที่ผ่านมาทั้งหมด70,000 กว่าบาทครับแล้วก็ตาม ให้เกษตรกร
คำอธิบายในการดำเนินการของแต่ละแห่ง ที่ดำเนินการในปี 2564 ส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยมันก็จะเป็นแหล่งน้ำปิดนะ เป็นหนองน้ำในหมู่บ้านแล้วก็มีกิจกรรมต่อเนื่องอื่นๆซึ่ง ก็จะเห็นเป็นรูปแบบทั่วไป มีการเชื่อมโยงกันชุมชนในแง่ของการ ส่งเสริมพัฒนาอาชีพนะครับ
นี้ทำนกปลาไม่ใช่ปล่อยอย่างเดียว เริ่มมีเพาะมีเลี้ยงปลาในกระชังกับมีเลี้ยงหอยโข่งนะครับอย่างเกิดกฤษศรีวิทยาในประมงอำเภอ
ธนาคารผลผลิต สัตว์น้ำแบบมีส่วนร่วม เป็นโครงการที่ก่อให้เกิด หลายสิ่งหลายอย่าง ที่ตามมา ไม่ว่าจะในแหล่งน้ำ มีปลาที่เป็นอาหารที่เป็นโปรตีน โครงการนี้ ก่อกำเนิดขึ้นมามีพัฒนาการขึ้นมา เรียกว่า สร้าง ความมั่นคงยั่งยืน ปรากฏเห็นชัดเจน ในภาพของรางวัลเลิศรัฐ ต่อเนื่องกันมา 4 ปี ในระดับ ผลงานระดับดีเด่น กรมประมง ได้ร่วมกับชุมชน ร่วมกับหน่วยงานอื่น สร้างองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่น ในรูปแบบการบริหารจัดการแหล่งน้ำ ให้เกิดผลผลิตสัตว์น้ำ ให้เกิดกิจกรรมต่อเนื่อง ในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การอนุบาลลูกปลาวัยอ่อนให้เป็นปลาวัยรุ่นการเพาะฟัก ลูกปลา ชนิดต่างๆ ซึ่ง การที่ได้อาหารโปรตีน โดยที่ ชุมชนเข้ามาลงหุ้น ร่วมดำเนินการ ขยายผล มีรายได้เข้ามาให้กับ ประชาชนที่มาลงหุ้น ซึ่งที่ผ่านมาก็เห็นว่ามีผลตอบแทนในระดับที่ดีมาก มีผลการดำเนินการที่เห็นชัดเจนเป็นรูปธรรม นอกเหนือจากอาหารโปรตีนประเภทปลาแล้วนะครับเรื่องของการ พักผ่อนหย่อนใจ เรื่องของการเป็นแหล่งท่องเที่ยวรวมถึงในบางแห่ง เป็นแหล่งผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำที่ก่อให้เกิด การ เรียกว่าขยายผล ลงไปในแหล่งน้ำอื่นๆนะครับ ผมเชื่อมั่นว่า โครงการธนาคารผลผลิตสัตว์น้ำแบบมีส่วนร่วมนี้นะครับเป็นโครงการที่มีความยั่งยืน ที่หน่วยงานอื่นนะครับ มีการเข้ามาดำเนินการในลักษณะนี้แล้วอย่างเช่น องค์การบริหารส่วนจังหวัด ในหลายๆจังหวัดอย่างเช่นอุดรธานีนะครับที่เข้ามาร่วมดำเนินการขยายผล